เอาละมื้อนี้เราจะมาเบิ่งความแตกต่างการจัดไฟล์ของ Android และ iOS มันแตกต่างจั่งใด เบื้องซ้ายเป็น iPhone เบื้องขวาเป็น Android iPhone จะเป็นแบบนี้อ่ะเฮามาเบิ่งถ้าเขามาเห็นแต่โฟลเดอร์เดียวก็คือมีแต่โฟลเดอร์รูปเนาะในนี้เข้าไปเป็นรูปค่อนข้างว่าจะมั่วซั่วในนี้บอกปี22เดือน10แต่บ่ได้บอกวันที่ เวลาเราอยากเบิ่งรูปบางครั้งก็เบิ่งบ่ได้นะคลิกบ่ได้บางทีคลิกได้บางรูปนี่รูปที่ถ่ายจาก iPhone คลิกบ่ได้บ่ได้เราต้องโหลดออกก่อนจังนั้นอ่ะเบิ่งบ่ได้รูป <laughs> ได้เฉยเอาได้ใช่บ่แต่มันช้าเนาะเรียงได้ดีอยู่แต่ค่อนข้างซับซ้อนบ่ค่อยเข้าใจปานใดมันอยากเบิ่งขึ้นมั่วซั่วในการเรียงมันบ่ค่อยเป็นระเบียบปานใดถ้าเทียบกับ Android นะเฮามาเบิ่ง Android มานี่มาเบิ่งเห็นบ่จะเป็นตามระเบียบเลยนี่เนาะนี่คือรายการดาวน์โหลดของฝั่ง Android นะมาเบิ่งเนาะคือเขาดาวน์โหลดอีนงอีเนงเข้ามาหมดอยู่พีเบิดเนาะเฮาสามารถเลือกจัดระเบียบได้นะตามในโทรศัพท์เลยนะจะเป็นแบบโทรศัพท์ที่เฮาจัดเลยเนาะเฮาจัดตัวอย่างโฟลเดอร์ A ลำดับที่เท่าใดมันก็จะเป็นแบบเหมือนในโทรศัพท์เลยสำหรับ Android ที่เฮามาเบิ่งในคอมพิวเตอร์และสามารถคัดลอกหยังให้มันจัดสรรได้ง่ายนะเฮาตามหาได้ง่าย แต่สำหรับ iPhone แล้วถ้าเฮาบ่ใส่ข้าวนี่ยุ่งนะเฮามาสอบบางทีเฮาต้องไป copy หมดแล้วมาค้นหาต่างหากเห็นบ่เฮาจัดตามเนี่ย document เนาะคือแอป Snapseed เนาะเวลาเฮาแต่งมันจะอยู่ส่วนต่างหากอันนี้คือ Snapseed เฮาแต่งมันจะอยู่ในโฟลเดอร์ต่างหากง่ายๆเลยเฮามาเบิ่งก็คือเรื่องรูปเนาะจัดเฉพาะเรื่องนี้นี่เรื่องรูปก่อนนี่เฮาอยากให้มันระเบียบนี่คือสำหรับ Android และเวลารูปภาพมันจะจัดคันว่าเฮาถ่ายจากกล้องโดยตรงนะกล้องมือถือโดยตรงบ่แม่นกล้องที่ถ่ายจากเครื่องอื่นเอามาใส่เครื่องนี้เนาะมันจะบ่ได้อยู่รวมใน Camera เนาะ Camera ก็จะมีแต่ส่วนแต่กล้องของโทรศัพท์เองนะถ่ายจากตัวเครื่องเลยนี่แม่นหมดแล้วนะคือถ่ายจากตัวเครื่องเนาะจะบ่มีรูปอื่นใดที่มาเกี่ยวข้องบ่ว่าจะเป็นการเซฟจาก Facebook หรือโซเชียลต่างๆหรือในเว็บไซต์ต่างๆ มันจะบ่เข้ามาอยู่ในนี้นี่เฉพาะแต่กล้องเท่านั้นเฉพาะแต่กล้องโทรศัพท์บ่แม่นกล้องส่วนอื่นจากโซเชียลต่างๆเนาะบ่ว่าจะเป็น Facebook มันก็จะแยกนี่แม่นรูปที่ข้อยบันทึกจาก Facebook อันนี้มันจัดให้เลยแต่บ่แม่นเฮาจัดเองนะแต่ว่าเฮาสามารถจัดเองได้บ่ได้เช่นกันเนาะอันนี้เฮาสอกเบิ่งง่ายนี่คือจุดที่ข้อยมักใน Android เนาะบัดนี้เฮามาบอกเรื่องไฟล์เนาะข้อมูลต่างๆบ่ว่าจะเป็นไฟล์เอกสารเนาะข้อยจะจัดใน Document เนาะแล้วก็มีโฟลเดอร์ที่ข้อยสร้างขึ้นมาอีกต่างหากเนาะเป็น Education Resource เนาะเป็นไฟล์ PDF สร้างขึ้นมาจัดระเบียบอยากสอกหาในการศึกษามันง่ายขึ้น iPhone ก็เฮ็ดได้เช่นกันเนาะแต่ว่าต้องโหลดข่าวหรือในเน็ตสำหรับตัวจัดไฟล์ของ iPhone นี่ก็สามารถดาวน์โหลดไปจัดไฟล์ใน iPhone ได้เช่นกันแต่มันจะบ่ได้เป็นแบบเหมือน Android ที่แบบว่าเฮาซุบซ้ายแล้วเข้าคอมนะเพื่อเฮาอยากโหลดมันบ่ได้แบบนั้นเนาะนั่นคือความแตกต่างเนาะตัวอย่างจะอยากโหลดใส่นี่ก็บ่ได้นะตัวอย่างรูปนี่มันโหลดบ่ได้เด้อตัวอย่างคอย refresh มันโหลดบ่ได้แม้แต่กระทั่งสร้างโฟลเดอร์ก็บ่ได้มันบ่ได้นี่คือข้อเสียของ iPhone แต่สำหรับ Android สบายอยู่แล้วเนาะเอามาเบิ่งอะไรมานี้สำหรับ Android นะจะมีเด้อโหลดปุ๊บ เห็นบ่รูปก็เข้ามาแล้วนี่ได้แล้วเห็นบ่นอกจากนี้ก็ยังสามารถสร้างโฟลเดอร์ได้เนาะเห็นบ่เขียนอีโลงเต็งๆเข้าไปก็ได้เนาะและนี่ก็คือข้อเสียของ iPhone ที่มันบ่สามารถใส่แทนเป็น storage ได้หรือหน่วยความจำแบบ USB เนาะเฮาจะเป็นตัวกลางเนาะเวลาเฮาใส่ USB เวลาโหลดข้อมูลเพื่อไปเชื่อมต่อเครื่องต่างๆหลายคนก็อาจจะคิดว่ายุคนี้บ่จำเป็นต้องใส่ก็ได้เนาะ USB หรือ storage เพราะว่ามีอินเทอร์เน็ตแต่บางครั้งอินเทอร์เน็ตมันก็บ่ได้ไวกระเดกกระดอหรือแบบว่าบ่สะดวกเฮาอาจจะบ่มีเน็ตบางมื้อบ่มีสัญญาณก็มีบางเครือข่ายมันมีให้เจอได้อยู่แล้วของแบบนี้เนาะข้อดีให้กับ Android ในการจัดไฟล์สามารถใส่แทนเป็น storage หรือ hard disk ได้เนาะบางครั้งเฮาบ่อยากถือ hard disk มันใหญ่เนาะถือ hard disk มันใหญ่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนักเถอะทะแน่เฮาก็อยากถือโทรศัพท์หลายกว่าเพราะว่าโทรศัพท์เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะถือติดตัวได้อยู่แล้วเนาะและอีกอย่างสายมันก็หาง่ายอีกสำหรับ Android เนาะมันก็บ่จำเป็นต้องพกก็ได้สำหรับสายบางคนเฮาก็มีเนาะเฮาไปหาเพื่อนหาหมู่หรือหา partner หยังหั้นนะสำหรับ iOS หรือ iPhone นะที่ใน Photos เนาะที่ว่ามันมีตัวสร้าง New Album กับ New Folders นี่มันเป็นการสร้างออกแนวแบบว่า shortcut ซื่อๆนะมันบ่แม่นสร้างโฟลเดอร์เสมือนแบบ Windows หรือ Android มันมีแสดงเพื่อให้ซอกหาง่ายขึ้นแต่มันยังบ่ง่ายเท่า Android นะแล้วสำหรับคนที่ใช้ Android มันจะหงุดหงิดกุดเกลียดกับตัวนี้แหละเนาะสำหรับคน iPhone อาจจะบ่มีปัญหาเนาะแต่ว่าข้อยเป็นคนใช้ทั้ง Android และ iPhone ข้อยบ่มักจุดนี้เลยก็ประมาณนี้แหละเนาะสำหรับความแตกต่างในการจัดไฟล์หรือรูปภาพของ Android และ iOS นี่ข้อดีเลยถ้าผู้ใดแบบมักความสะดวกในการจัดไฟล์แม่นให้ใช้ Android ดีกว่าเนาะจะง่ายและก็ประหยัดงบกว่าและก็ถ้าว่าเฮาบ่ได้อยากใช้สองเครื่องนะถ้าว่าอยากใช้เครื่องเดียวจบเลยนี่สำหรับข้อยนี่ข้อยจะเลือก Android หลายกว่าเนาะเหตุผลที่ข้อยอยากใช้ iPhone นั่นมันคือความสนุกความม่วนซื่อๆมันเป็นความบันเทิงเนาะ iPhone มันแค่สนุกใส่บันเทิงเท่านั้นแต่ว่าพึ่งพาได้บางส่วนประมาณนี้แหล้วเนาะลาก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบายก่อนเนาะมันบ่ได้มีหยังหลายดอกแค่มาเล่าบ่นให้ฟังซื่อๆเอาละมื้อนี้เราจะมาเปรียบเทียบความแตกต่างในการจัดไฟล์ของ iOS หรือ Android นะบ่แม่นลือไว้และแอะนะเนาะ